อย่างเงี้ย ใส่ใบตอง ใส่ใบตองน้อยของป้าเหมียว หอมมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูตอนสุกกันดีกว่าเนาะ มาจ้ะ มีสัตว์ประหลาดก่อกวน แสดงว่าได้กลิ่นไอ้นี่แน่เลย ได้กลิ่นกุ้งจ่อม นี่จ้า หมกกุ้งจ่อมของเรา สุดยอด เปิด อร่อยมาก ดวงไก่นี้ป้าเหมียวใส่กระเทียมเจียวด้วยเนาะ หอม มันจะกลิ่นหอมใบตอง อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ